หนังสืออริยสัจภาวนา สังโยชน์ 8 มานะ ความถือตัว ความทะนงตน 9 อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน ความถือตัวของพระอนาคามี เป็นความถือตัวที่เนื่องมาจากการที่จิตสามารถละกิเลสได้ แล้วมีความพึงพอใจอยู่ในระดับจิตของตนเอง จึงเกิดการทะนงตนขึ้นว่า จิตเรานี้ประเสริฐ สะอาด หมดจด บริสุทธิ์ จึงเป็นเหตุให้มีการเพ่งโทษคนอื่นที่ปฏิบัติตนมิชอบ หรือเป็นไปในลักษณะตักเตือนว่ากล่าว จนกลายเป็นความไม่พึงพอใจของบุคคลอื่น ซึ่งความคิดอย่างนี้เป็นความเห็นผิดของพระอนาคามี ที่จะเป็นตัวก่อให้เกิดความฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านของพระอนาคามีไม่เหมือนความฟุ้งซ่านของปุถุชน ความฟุ้งซ่านของปุถุชนจะเป็นความฟุ้งซ่านแบบโลกโลก จนทำให้ล่วงทุจริตได้ แต่ความฟุ้งซ่านของพระอนาคามี เป็นความฟุ้งซ่านที่เป็นไปในธรรม ไม่ล่วงทุจริต แต่จะทำให้ช้าต่อการบรรลุมรรคผลขั้นสูงสุด จิตของอนาคามีบุคคลนั้น จะมีความฟุ้งซ่านในลักษณะเทียบเคียง หรือวัดจิตกับคนอื่น จึงเกิดเป็นมานะสังโยชน์ขึ้นมา คือ จิตเรานี้เลิศกว่าเขา ก็สำคัญว่าเลิศกว่า จิตเรานี้เลิศกว่าเขา สำคัญว่าเสมอเขา จิตเรานี้เลิศกว่าเขา สำคัญว่าต่ำกว่าเขา จิตเราเสมอเขา สำคัญว่าเลิศกว่าเขา จิตเราเสมอเขา สำคัญว่าเสมอเขา จิตเราเสมอเขา สำคัญว่าต่ำกว่าเขา จิตเราต่ำกว่าเขา สำคัญว่าเลิศกว่าเขา จิตเราต่ำกว่าเขา สำคัญว่าเสมอเขา จิตเราต่ำกว่าเขา สำคัญว่าต่ำกว่าเขา มานะสังโยชน์นี้จึงเป็นความฟุ้งซ่านของพระอนาคามี ที่สามารถผูกจิตของพระอนาคามีไว้ในภพเบื้องบนได้ การกำหนดรู้อริยสัจสี่ในสังโยชน์สองอย่างนี้ละเอียดมาก พระอนาคามีจะต้องใช้ความสังเกตจิตใจของตนอย่างแยบคาย และจะต้องใช้ปัญญาพิจารณาลงไปในจิตให้มากๆ เพราะจิตของพระอนาคามีในระดับนี้ไม่ปรากฏว่าเป็นทุกข์หรือเป็นสุขอย่างชัดเจน มักจะเป็นอทุกขมสุขเวทนา คือไม่สุขไม่ทุกข์ เหมือนคนไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวอะไรเลย ถึงแม้จิตของพระอนาคามีจะตั้งมั่นในระดับเป็นกลางได้อย่างนี้ แต่ความเป็นกลางนี้ก็อาศัยนามขันธ์สี่ คือ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เกิดขึ้น ถ้าพระอนาคามียินดีอยู่ในสภาพจิตอันเป็นกลางนี้ โดยไม่กำหนดรู้ว่า อทุกขมสุขเวทนา หรือไม่ทุกข์ไม่สุข เป็นทุกข์ พระอนาคามีจะติดอยู่ใน อทุกขมสุขเวทนา นี้โดยไม่รู้สึกตัว และพระอนาคามีก็ไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองมีทุกข์ เพราะทุกข์ไม่เกิดขึ้นให้เห็น แต่ก็ยังไม่พ้นจากทุกข์ เมื่อพระอนาคามีไม่รู้ว่า อทุกขมสุขเวทนาเป็นตัวทุกข์ หรือทุกขสัจ ความไม่รู้ในอทุกขมสุขเวทนาว่าเป็นตัวทุกข์นี้แหละ จึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ หรือสมุทัยสัจ ทุกข์จึงแฝงอยู่อย่างเงียบๆ โดยไม่ปรากฏตัวให้เห็น พระอนาคามีจะต้องกระทำความรู้ในอทุกขมสุขเวทนาให้แจ่มแจ้ง จึงจะดับทุกข์ได้ หรือนิโรธสัจ การเห็นอทุกขมสุขเวทนาเป็นทุกข์ การเห็นความไม่รู้ในอทุกขมสุขเวทนาเป็นสมุทัย การเห็นความดับไปของความไม่รู้เป็นนิโรธ การเห็นอย่างนี้เรื่อยๆ เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ หรือมรรคสัจ ซึ่งมรรคเป็นสิ่งที่ควรอบรมขึ้น เมื่ออบรมบ่อยๆ มากเข้า มากเข้า ก็จะละมานะ อุทธัจจะได้ เมื่อละมานะกับอุทธัจจะได้ จิตจะใกล้ต่อการบรรลุนิพพานมาก แต่จะมีสิ่งหนึ่งที่ขวางทางเดินของจิตไม่ให้บรรลุถึงนิพพาน สิ่งนั้นก็คืออวิชชา หรือความไม่รู้